สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะ พบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 937จะพี่จ๋าประจำ เย็นวันพุธนะคะพี่ขา 23 กรกฎาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยจะพี่จ๋าน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆจะพี่จ๋ามาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ 1 ชุดนะคะพี่ๆขา1ชุด 30 รายการ 200 บาททุกองค์นะคะ 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 099 ค่ะ 0841561 092 5439610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่ 1 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรด้านหลังจะเป็น 9 รัชกาลแบบนี้นะคะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทนะคะ 2 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋า วันนี้น้องระพีได้มาแบบไม่มีกล่องน้องระพีเลยมาปล่อยที่ 200 บาทนะพี่นะ มีรอยจานด้านหลังจ้ะปิดตาเขาไปค่ะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะ3จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้ฝังตะกรุด1ดอกด้านล่างค่ะ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้นะคะ รายการที่4จ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหลังเป็นยันดวงค่ะ องค์นี้จะออกเป็นเนื้อสีขาวนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 5 เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ ด้านหลังนะคะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ รายการที่ 6 รูปหล่อหลวงพ่อสดจ้ะพี่จ๋า รุ่นสร้างเจดีย์วัดปากน้ำกรุงเทพนะพี่นะ รูปหล่อจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อสดรุ่นสร้างเจดีย์จ้ะ วัดปากน้ำนะคะ 200 บาทแล้วจัดส่งให้พี่ๆฟรีจ้ะ รายการที่ 7 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญา2469ค่ะ ด้านหลังจะเป็นเสี้ยนตองแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่ 8 จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 9 เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะพี่จ๋า ด้านหลังจะเป็นสมเด็จปี 2510จ้ะ รายการที่ 10 จะเป็นพระคำหมากคำข้าวมาในเลี่ยมพลาสติก รายการเดียวกันแบบนี้นะคะพี่ๆขาองค์นี้คุ้มจ้ะพี่จ๋า200 บาทได้2องค์เลยจ้ะเลี่ยม3ห่วงนะคะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิราชปี 03 ค่ะ อายุ 82 ปีนะคะ ด้านหลังมียันค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่จ๋า วันนี้น้องรพีได้สมเด็จกุเก่ามา2รายการจ้ะ 12 ค่ะพี่ขาสมเด็จเก่ามีคาบกุด้านหลัง มีตรายางประทับสีน้ำเงินค่ะ 13จ้ะพี่จ๋า มาบ้านเดียวกันเลยจ้ะ ตายางประทับสีแดงค่ะ กุเก่าๆนะพี่นะ รับคู่300 บาทจ้ะ 14 เป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจปี 37จ้ะพี่จ๋า ขออนุญาตด้านในนะคะ เป็นเต่าลงยาสวยๆเลยค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจวัดไร่แตงทองมีตอกโค้ดนะคะพี่ขา ด้านหลัง เปิดให้พี่ๆที่200 บาทนะคะ จัดส่งฟรีด้วยค่ะ 15 เป็นแหวนหลวงพ่อกวยค่ะ ข้างในเขียนว่าหลวงพ่อกวย ตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่2 เซนนะคะ 16 เหรียญลงยาหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ องค์นี้สวย มีหมายเลขด้วยนะคะ159 1599ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาจ้ะ ด้านหลังมีตอกโค้ดรูปไก่ด้วยนะคะ 17จ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พรหมวิหารสี่ ด้านหลังค่ะพี่ขา พระครูธรรมพลาธร วัดพลานุภาพนะคะ มีต่อโค้ดสวยๆด้วยค่ะ หลวงปู่ทวดพรหมวิหารสี่นะคะ 18จะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวย ด้านหลังมียันหนุมานปี 13นะคะ 2513จ้ะพี่จ๋า ปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ 19เตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นลูกหมู เป็นเตารีดคอกหมูนะคะ หมู9ตัว 20จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นฉอฉิง1ตัวจ้ะ รายการที่ 21จ้ะพี่จ๋า น้องระพีได้มาเช้านี้เลยจะเป็นพระคำหมากค่ะคำหมากคำข้าวนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะวันนี้ได้มา1คู่นะคะคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋า21องค์นี้22คำหมากจ้ะ รับคู่300บาทจัดส่งให้พี่ๆฟรีนะคะ23เหรียญหลวงปู่แหวนจ้ะ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่จ้ะพี่จ๋าโนด้านหลังสวยค่ะ มีพญาครุฑมีแบบนี้เต็มเลย เราสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นเราสู้24หลวงพ่อโสธรจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ตีกลับมา1รายการค่ะ ปิดไปแล้วน้องละพี่เลยมาปล่อยที่200บาทนะพี่นะ พี่ๆถามมาเยอะเลยเลี่ยมกรอบเงินลงยาค่ะพี่ขา2460เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะพี่นะ24จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยม ปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ26เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จปิดทองด้านหลังจะเป็นรูปพญาครุฑค่ะ ปิดทองหน้าหลังเลยนะคะ27เป็นหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ28จะเป็นพระศิวลีค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปท่านค่ะ มาคู่กับ 29 ค่ะ เนื้อสีขาวกับเนื้อสีดำ 30 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดจ้ะ เสมาปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังอาจารย์ทิมปี 08 เป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท ชอบรายการไหน 099-084-1561 ค่ะ 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า